ครับผมสวัสดีนะครับ อ่าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาเจอมาเจอกันนานพี่น้องโอ้ยติดงานอีดีดอกกระดักกระดอพี่น้องเอ้ยตั้งแต่วันที่ อ่าเท่าไหร่ละเหรอ ตั้งแต่วันที่สี่แม่พี่น้องนะที่ตั้งแต่วันที่สี่มีแต่งานบ่เป็นตานั่นนะบ่เป็นตาไปอ่างานขาวดำพี่น้อง <laughs> นี่ครับเพราะว่า อ่ามันเป็นอ่าของญาติญาติพี่น้องนะครับเพราะว่าอ่าคนในบ้านเดียวกันเนาะก็จักสิเพิ่งพาผู้ใดเพิ่งพาใส่ซึ่งกันและกันก็เลยนะครับเอาโอกาสที่มาเจอมาเจอกับพี่กับน้องก็ค่อนข้างจะหน่อยจักหน่อยหนึงนะครับสำหรับช่วงนี้อ่าก็บ่เปียงนะครับอ่าหากว่ามันอ่าบ่ทันจังไดผมก็สิเร่งเอามาจ่อๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแบบเอาเวลาก็จ่อๆคือเก่าเหมือนเดิมครับเอาแบบ อืมนะครับจังไดก็สิให้มันครบทุกๆอาจารย์ครับอ่าแต่ว่าว่าหันก็ยอมรับอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ยอมรับอยู่ว่าอาจารย์หนึงบ่ได้ลงลงอยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นลงในชุดสรุปเลยนะครับอ่าโดยเฉพาะเพิ่นก็เข้าแม่นดีนะครับสำหรับอาจารย์สิงห์นะครับ อาจารย์สิงห์นะครับก็เข้ามานะครับวันนี้นะครับ เข้ามาสามงวดสี่งวดเลยพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นหกสอง หกห้าแล้วก็สามเจ็ดแล้วก็มาหกสองอีกนะครับพี่น้องเนาะแบบอ่า เข้ามา ตลอดพี่น้องเขามาดีตลอดบ่แม่นโม้ <laughs> นะครับอีหลีเด้พี่น้องเนาะนะครับอ่างวดนี้ก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาแต่หลายมื้อแล้วบ่มีเวลาสิลงพี่น้อง อ่างาน อ่า น้าสาวนะครับงานขาวดำน้าสาวนะครับน้าสาวก็คือน้องของแม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ อ่าเพิ่งจะแล้วเสร็จมื้อวานนะครับมื้อวานแต่ว่าผมก็อีกอันนึงนะว่าสิลงก็ลงบ่ได้คือกันนะครับเตียงก็ลงบ่ได้ปวดฟันพี่น้อง <laughs> เนี่ยปวดฟันยางแห้งนะพี่น้องฟันอ่าฟันใส่หนองเขาเอิ้นว่าฟันใส่หนองเขาเอิ้นว่าบวมเนาะนะก็เพิ่งจะไป อ่าตกแต่งนะครับอ่าฟันมาเรียบร้อยมื้อวานนี้นะครับก็วานนี้ก็เว้าพันใดที่พี่น้องเฮาก็สิเว้าได้มื้อนี้นะครับอ่าวาดว่าเนาะอ่าบ่เปียงพี่น้องนะครับมีเวลาอ่าอยู่หลายมื้ออยู่พอสมมาบ่ควรก็แอดก็สิเร่งนะครับอ่าวันนี้ก็เข้ามาแล้วพี่น้องก็ อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณหลายสำหรับผู้เพิ่นกดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสถิติย้อนหลังกะแล้วกันนะครับ งวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับเข้าตรงๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมา เนี่ยพี่น้องนะครับชุดบนของอาจารย์สิงห์พี่น้องนะครับชุดบนของอาจารย์สิงห์เห็นบ่พี่น้องแอดบอยลงเป็นเป็นรูปนะครับอ่าแอดบ่ได้เขียนว่าใส่ง่ายอ่าบ้านเขียนไว้อยู่บ่ลืมที่แท้บ่ได้เขียนเพราะว่าติดงาน อ่าติดงานขาวดำน้องชายแต่พูนทางภาคเหนือทางเชียงรายพี่น้องเอ้ยรถ อ่าลงเหว <laughs> ลงภูเนี่ยครับอ่า อ่าเพิ่นให้มาที่ผมก็ลงให้อยู่แล้วพี่น้องเป็นคลิปสุดท้ายนะคลิปคลิปสรุปเนาะของอาจารย์สิงห์ก็ได้ นะครับอ่าก็บ่มีใบนะครับก็เอาแต่ของเก่ามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเห็นบ่พี่น้องนะครับอ่าหนึ่ง สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาครบบน อ่าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะครับวิ่งบนหกกับสองนะครับมาด้วยกันด้วยนะครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะครับอ่าสอง สองหกเนี่ยกลับกันพร้อมพี่น้องสองหก สองหนึ่งแล้วก็สองศูนย์ เนี่ยครับอังวันนี้มาตัวไรพี่น้องนะครับติดตามกันต่อไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอบคุณหลายสำหรับผู้เป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับได้เปิดค่าการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งก็แล้วกันอันเหตุพี่น้องได้เบิ่ง นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้ก็ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่นอบัดนี้นอ อาอย่าลืมเด้อพี่น้องนะเข้ามาแล้วก็ อ่า ย้ำอีกทีนึงพี่น้องนะเป็นการ ทำนายผลเป็นการคำนวณนะครับตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ บ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ เนี่ยครับจะได้การเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นเท่านั้นนะครับทางช่องเฮาบ่สนับสนุน การพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทางนี้ทางนั้นกันเนาะ อ่างวดนี้มาแล้วพี่น้องครับงวดนี้นะครับเข้ามาแล้วพี่น้อง อ่าบ้าหลายก็คือหลายบ้าหน่อยก็คือหน่อยนี่พี่น้องเนาะเห็นบ่พี่น้อง อ่ามา ครบบนนะครับครบบนก็คืออ่าหนึ่งห้าหกสี่เจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดหกห้าสี่หกห้าหนึ่งหกห้าวิ่งบนหกกับห้านะครับเน้นไปที่ห้าหก นะครับเม็ดเดียวคือหกห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับรูดหกก็แล้วกันนะครับรูดหกไปที่หกแปด หกเจ็ด หกสี่หกสามหกสอง หก น่าจะเป็นหกหนึ่งนะพี่น้องเนาะไม่แน่ใจ อ่า หกเก้าหรือหกหนึ่ง น่าจะเป็นหกหนึ่งละเอ้าหกหนึ่ง <laughs> อืมแม่นแม่นพี่น้องเพราะว่ามันไม่มี มันมีเก้าเนาะอ่ะ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่ละปากกาใส่ละ อ้ายพี่น้อง เขียนใส่วางเลยเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยนะนะครับ รูด อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้บ่งามปานใดพี่น้องบ่มีบรรทัดขีด <laughs> เนี่ยครับอ่า อ่าสำหรับอาจารย์สิงห์วันนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็อ่า อ่าเป็นแนวทางเลยครับเด้อนะครับให้มาที่อ่าหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาครบบนก็คือนะครับ อ่าต้องต้องเบิ่งแม่เบิ่งตำราพร้อมมาเขียนผิดนะพี่น้องเนาะนะครับหนึ่งห้าหกสี่เจ็ด เนี่ยครับ หนึ่งห้าหกสี่เจ็ดนะครับ อ่ามาครบบนเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคนะพี่น้องเนาะ อ่าโอเคโอเคพี่น้อง น่าจะถือมัดตัวอยู่ดอกนะครับ อ่า เห็นบ่พี่น้อง อ่ามาครบบนเอาใส่ปากกาเอ่อเอ่อสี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 พี่น้องนะครับอ่ากลัวมันจะไม่นั่นเนาะพี่น้องเนาะมาครบบนหนึ่งห้าหกสี่เจ็ดนะครับอ่าวิ่งบนนะครับวิ่งบนหกกับห้า หกสี่มาอีหลีพี่น้องนะครับเพราะว่าอ่าได้ยินหลายๆสำนักอยู่ได้ยินอ่าทาง แอดกับขออนุญาตนะครับเอ่ยสื่อสำนักเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นว่าวงในวงในอหย่างประมาณนี้นะครับวงในอ่าบอกว่าหกจะมาอยู่เจ็ดงวดนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ได้ประมาณจะขางวดหกงวดอะเด้ <laughs> เนี่ยครับอ่าสิเป็นงวดสุดท้ายบ่งวดนี้เนาะอ่าหรือว่าสิมาข้ามปีบ่นะครับอ่าหนึ่งห้าหกสี่เจ็ดนะครับอ่าวิ่งบนหกกับห้าเน้นไปที่หกนะครับเม็ดเดียวคือหกเนาะ นะครับสามตัวให้มาที่เจ็ดหกห้า สี่หกห้า หนึ่งหกห้าเน้นไปที่หนึ่งหกห้านะครับเม็ดเดียวคือหกห้านะครับอ่ารูดนะครับรูดรูดรูดพี่น้องนะครับรูดด้วยพี่น้องตัวแดงจึ้งครึ่งนี่ครับแดงสลืออยู่นี่นะครับแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ รูดหกแปด หกเจ็ด หกสี่ หกสาม หกสอง และก็หกหนึ่งนะครับอาจารย์สิงห์งวดวันที่อ่าหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดช่วงนี้เว้าของจักหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่าถอนฟันมามื้อวานใหม่ๆหมาดๆ <laughs> เนี่ยฟันหมหนองหรือว่าอ่ามันบวมพี่น้องมันบวมก็เลยเข้าไปโรงพยาบาลแบบโอ้ยเทิงเจ็บเทิงเทิงเจ็บเทิงคันเทิงซ้ำมาปีพี่น้องนะครับบ่เวทก็บ่ได้นาอ่านะผมบ่สามารถสิถ่ายหน้าให้ได้นะครับช่วงนี้ยังยังเบี้ยวๆอยู่นะครับยังบูดๆเบี้ยวๆแต่ว่าเว้าชัดเจนแล้วเนาะเมื่อก่อนมื้อซื่อนี่ว้ายพี่น้องเอ้ย <laughs> แบบผู้ใดบ่เคยปวดฟันนี่บ่รู้นะครับว่ามันสิเป็นจังไดนะครับผมนี่ปวดมาหลายเทื่อแล้วพี่น้อง งานลางเทื่อก็ อ่าคุณหมออ้างว่ามันบ่ทันได้อักเสบบ่ทันได้บวมบ่ทันได้ถอนให้แต่ว่าห้องปวดบ่แห้งเนาะอ่าบางคุณหมอบอกว่าโอ้ยมันบวมแล้วมายังซาแท้เพราะว่าอีกล่ะเอ้าก็แล้วแต่คุณหมอเพิ่นเนาะอาจารย์ได้ก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอบคุณนะครับทางอาจารย์สิงห์กันละกันนะโอ้ให้ได้เบิ่งโดนๆพี่น้องแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้ออ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจังไดก็ต้องขอขอบคุณอ่าสำหรับท่านที่ท่านที่กดไลค์กดแชร์เพื่อประคาการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาขอบคุณอาจารย์สิงห์กันละกันครับอาจารย์สิงห์ไม่ได้โม้นะครับเขามาปุ๊บให้มาปั๊บแต่แอดลงสาจังหน่อยนึงอ่ะเปลี่ยนก็ลงสาหนึ่งเบาบ่ชัดบ่เจนบ่ถนัดนะครับเบาใส่ง่ายโหลดเนาะสองติดงานญาติพี่น้องงานขาวดำของน้าสาว <laughs> นะครับหลายมืออยู่พอเสมาพระควรก็เลยเฮ้ยบ่มีเวลาเสียลานะครับขนาดสิมาอ่าพบปะกับพี่กับน้องต้องขออภัยกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์สิงห์ยางหองกันละกันเนาะนะครับอ่ายังยังอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับของอาจารย์สิงห์จะเป็นชุดล่างนะครับเดี๋ยวแอดจะลงให้ที่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะโดยที่บ่ได้ข้ามโฆษณานะครับอ่าก็ อาจารย์ใดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคๆหวานๆเฮงๆรวยๆนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ